กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่จับอวดคุณพระโดยคุณพระช่วยนะครับทุกทีต้องนุ่งโจงแดงเสื้อยืดนะครับสวยๆวันนี้เราทำงานสองที่ช่วยแปลกๆไปสักนิดนึงนะครับ ระหว่างโรงแรมโอเรียนเต็ลแล้วก็ที่มาทำที่นี่ ใช่ บ่ายสองที่ทัวร์ลงแล้วนะ ค่อยๆหัวเราะกันไปนะครับ วันนี้นะฮะก็เป็นความสนุกสนานนะครับที่คุณพระช่วยอยากจะมอบให้กับคอนเสิร์ตจำอวดคุณพระนะครับ ว่ากันว่าตลกนั้นนะครับเกิดขึ้นได้จากการสวดคฤหัสถ์นะครับ เวลาที่มีคนเสียชีวิตที่วัดนะครับ ก็จะมีฆราวาสคือคนธรรมดาเนี่ยไปสวดในทำนอง